นี่แหละครับ นี่เขาเอิ้นว่าลาบปลากายครับผมเพิ่นก็แล้วแต่ขอแต่ว่าให้มันได้หลายเออ
แม่นบ่
โอ้ย
เนาะ
นี่ครับ ว่าลาบงัวเด้อพี่น้อง
เบิ้ง พ่อปอมครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
พี่วุฒิพี่สุใจสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
พ่อวางเว้นนั่นพากันไปเที่ยวทง มาบ่ทันไหม
ครับมาบ่ทันนั่นบ่ครับ
ได้หยังกินพ่อ
ปลานี่แหล้วครับ
ปลาไก่
ตัวนี้บ่พอ
ปลากายครับ
ตัวนี้เหรอพี่น้อง
บ่แม่นสิ้นงัวนะครับปลากายเด้อครับ
เนี่ย
เนี่ยมันเนี่ย
กระสร้างแล้วมาบ่ทันก็ได้กินคือเก่าแหละ
มันกินบ่เบิดดอกมันตัวใหญ่ครับผม
เว้ย
กับ
ให้ตัวพ่อปอมบ่เอิ้นหมดอันตำบล
โอ้ย ไปใส่ ไปอาทิตย์จังไดตัวหนึ่ง
เฮ้ยคือมีมิวสิกข้างหลัง
โอ้
ป๊าดโถ่
มื้อนี้สิเป็นแฟนลิเวอร์พู
ครับเป็นแฟนนีโนพู
ล
นี่บ่บู
แฟนเฉพาะกิจ
ครับ เดี๋ยวนี้เป็นแฟนน้องตายอยู่
มื้อนี้เมนูเฮามีหยังแหน่
ครับ
พ่อสิเฮ็ดหยังสู่พี่ต้นกิน
มื้อนี้ ต้นว่าอยากกินลาบปลาไก่พะนะครับผม
ลาบปลากายครับ
ต้องให้ ไอ้สุใจเป็นคนขูดเนื้อนะครับ
ได้พ่อได้
เฮา
แต่ผม
เอาสิพ่อ
เอาเลยครับผม
เฮาขูดพ่อได้อยู่ได้กิน
ครับ
เฮาอย่าขูดหลายเฮาไปแต่กินขาบรุ่น
ครับ
หาพี่น้องป้องปายเฮามาอีก
บ่ขูดเบิดเลยครับบัดนี้ผมว่าให้ขูดเบิด
ขูดไปเลยบ่พ่อ
ขูดเบิด
เอา
เฮาลาบ ทำอิ่ม
อ๋อลาบซ้ำกิน
เฮ็ดสมห่
โอ้บัดนี้เฮาสิสมโอ้แม่นๆๆๆ
อใหญ่ๆทอเพีย
โอ้ย
พู้นน่ะ
บัดเทียพี่น้อง
บ้านบังข้าวหลาม
ครับ <laughs> บัดเทียพี่น้องมาเยี่ยมมายาม
โอ
เฮาบ่มีน้ำฝากน้ำตอน
้
ครับ
เอาสมปลาไป
แม่น
กับบักพริกดิบครับผมไปกินน้ำกันเนี่ย้
เอ ยหักจังได๋พ่อ
ครับ หักบักพริกดิบกับสมปลานี่ดังเป่า เขาเลย
เขาฮ้อนๆเนาะ
ยำเสียงดังโซ่
น้ำลายแตกเลย
ถ้าบอกกันน้ำลายแตกแล้ว
ข้าวเหนียวฮ้อนๆตุ้ยเข้าไปครับ
น้ำลายแตกเลยเบิ่งหนึ่ง
เว้ยอยู่บ่ได้หรอไปเฮ็ดเนาะอยู่เนาะกินพี่เฮา
เอา บ่ได้กินหรอกครับกันมีแต่สิเว้านี่บ่เฮ็ดจักเที่ยนะเอาครับ
ไป แม่นเอาไป
เนี่ยงาม
สำเนียงง่วง
ตัวพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวทางกลางแสงเดือน
ครับ เฮ็ดอิหยังเนี่ยสุดใจ
ขูดอันขูดผมสิขูดให้พ่อสับ
คือบ่ปีนจักเที่ย
เดี๋ยวอู้เนี่ยมันหลาย
ยังเงียบเนี่ยบ่
อ๋อขนาดบ่ทันปีนเนาะครับ
โพด
พี่น้อง
ครับ
อ๋อ
พลิกขึ้นมานิดหน่อยนี่ปีนพอง
นี่ บัดอันนี้สิปีนเด้บัดอันนี้ พลิกบลับเลยแหละบัดนี้นี่พุ่นน่ะ
เนี่ยปื๊ด
พี่ท่านขานี่ท่านนี่ปาดตัวนี้
ยังทันได้เฮ็ดหยัง
นี่ล่ะลูกหลา
ครับ
เฮ้ยล่ะลูกหลานเว้งสิได้กินดี
นี่แหละเขาเจอมาลูกลา
มาทีหลังได้กินดีเด้อนั่นน่ะ
สิมานปลาอันตรงไงตัว
อืม
แม่น
แต่มันน่าพาโทษก็ได้หลายกว่าหมู นั่น
เออ
ยอดเลยนะ
ถ้ามันยังท้องบ่ได้หลาย
แม่สวัสดีครับผม
ก็หมดดอก
เปิดแม่กันเล่ากันยากแล้วพี่น้องเนาะสิละแม่ทับ
ถ้าผมมีแม่ท้องนี่พ่อปอมนี่บ่เป็นคนแล้วคุมื้อนี้
โอ้ ย พ่อปอมก็เป็น
พูดแล้วเมาเสียบอยู่ข้างถนนพุ่นแล้ว
เป็นไอ้ตัวยง
เช้าวันหนึ่งมีคนพบศพ ขี้เมานอนตาย อันนี้ก็บอกม้วนบอกม้วนนะพี่น้องเนาะ
ง่าหักกันอีกแล้วว่าเด้อ
โอ้ยพอฟักแล้วพอเนาะ
บ่ต้องไปฝักหลายเด้อครับ
ครับผมนี่พี่น้อง พ่อปอมฟักลาบครับ อยากกินลาบไหมพี่น้องอยากกินลาบปากไก่
อย่าเฝ้ากินมันแม่นสิ้นงัว
บ่ได้บ่ได้ อย่าฟังมือเสียกมีดได้มาดิ
ครับ
นี่
นี่แหละครับนี่เขาเอิ้นว่าลาบปลากายครับผม
ลาบปลากายพี่น้อง
มื้อนี้ลาบสุกลวก
ลาบสุกลวก
นี่ลูกเต้าใหญ่
คึดอยากไหมพ่อ
นี่นะครับ
จำเปะ
เฮาก็บ่ได้ว่ากันผู้
ม่วน
ลูกเต้าเขาจะดิบบ่เป็นเฮาก็เฮ็ดสุกให้กินครับผม
ครับผมโอ้ยอยากพออีกแล้วคือเก่า
มันบ่ยากหรอกครับเลี้ยงอยู่เลี้ยงกิน สิมันยากเลี้ยงอยู่เลี้ยงกินมันสิไม่ยากแบบใด
กิน คันกินได้เป็นได
โอ้ยกินได้ก็ถือว่าดีแล้วครับกินบ่ได้ใส่บ่ดีนี่ยาเลยครับผม
ระวังตัว
<laughs> นี่
ตอนนี้ผมสิเฮ็ดไอ้นี่ครับพี่ต้น ต้มยำ
พี่วุฒิจะทำต้มยำปลากราย
ปลากายครับแต่เฮาสิต้มพวกหัวมัน
เขาว่าต้มหัวหลอกหนังแม่นว่าพี่
นี่
ต้มยำปลากรายต้มหัวหลอกหนังนี่แซ่บเลยพี่น้อง
นี่ครับ มันสิหนังที่เฮาลอกจากโตมันนั่นล่ะ
ครับผม
แล้วก็นี่จังซี่พวก ซุมนี่
ครับผม
นี่หัวพวกเครื่องในมัน
ครับผม
นี่ครับ
ครับนี่เมนูของพี่วุฒิสิเฮ็ด
แต่ว่าไก่กินน้ำเด้อผู้ต้มก็ไก่ให้กินต้มน้ำแหน่
โอ้ ย
ของเค็ดไผเค็ดมันเค็ดซอยกันเนาะพอเนาะ
แต่ผู้นี้สิเป็นผู้ลาบเด้ครับ
นี่พอปลอมกับแตะแตะแตะ
พอปลอมกัน
แต่ว่าเด้อครับนี่
นี่ครับบรรยากาศยามคืนนะสุดยอดอากาศเย็นเย็นนะ
โอ้พี่น้อง เย็นเย็นโอ้ยนี่ก็มีหลอดไฟเออ
เย็นสบายครับเย็นสบายช่วงนี้
เบิ่งครับผมเนื้อครับผม
แน่นแน่นนะพี่น้องมึงเลย
เนื้อแดงๆสิเรานี่
ครับ
สูตรพ่อปอมแม่นบ่โอ้เฮ็ดได้งามพ่อ
ครับ ผมต้อง ใส่ประมาณ 3-4 น้ำนะครับน้ำเดือดๆร้อนๆใส่กัน
ครับผม
คัน เฮ็ดสุกต้องสุกอีหลีอย่าไปเฮ็ดสุกๆดิบๆถ้าสุกๆไปเลย
ครับ ครับผม ครับ
ถ้าดิบก็ดิบไป
จากไม่มีความสุขข้างนอกข้างหลังก็มีเพลงฟังเบาๆเว้
นี่แหละครับชีวิตแบบบ้านๆเฮาบ่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมาย
ย
ฟังอีหลาตาย
น้องตายครับผม
ได้แล้วเนาะ
สิไปใส่
เฮา
ลาบ
เอาต้องเอาไปใส่แม่นบ่พ่อ
ใส่เลยครับใส่เลย เทลูกเดียวเลยครับ
เท่เนาะ
เทไปให้หมดเลยน้ำเทบ่หมดก็แล้วแต่ขอแต่ว่าให้มันได้หลาย
โอ้
เท่บ่
ยนี่
สุดยอด
ไปค้างไว้อีกเด้อ
ใช่
ให้มันเดือดอีก แต่ตัวนี้เขาต้องแช่ไปก่อนครับ ให้ห้อนให้หยังคักนี่ครับ
เราต้องแซงสิ
เนียนครับ เขาบ่ได้แช่ด้วยน้ำเย็นนี่ครับ แช่ด้วยน้ำร้อน
อืม
เป็นแผ่นเป็นแผ่นเลยบัดนี้
บัว
แม่นบ่พ่อ
มันสิบ่ได้สีกินบ่ตินี่
แต่ว่ามันก็ขุยยามเฮาส่งๆมันก็ขุยออกเองนะพ่อเนาะ
แม่นครับผม นี่เห็นบ่ครับ
ปาดพ่อบัดนี้เฮาสิปรุงเนาะอยู่เนาะกินเฮาเนาะ ใส่เข้าไปพ่อแนวแซ่บใส่เข้าไปุ
ต้อง ปรงเลยครับ
ใส่เข้าไปพ่อ
อันนี้สุกคักๆนะครับ
ครับสุกแล้วสุกแล้วพี่น้อง เอาดึกเข้าไปพ่อมีหยังดึกเข้าไปหิวข้าวแล้ว นี่ อิหยังล่ะ
อีตัวเล็กร้องเพลงติ
เอามาเอามาโอ้เนี่ย
นี่ ใส่หน่อยไรก็บ่แซ่บ
ครับผมเนี่ย
ใส่ให้แซ่บเป็นนัว ปาด นี่เฮ็ดให้ลูกชายกินนะครับเด้อให้ต้นเด้อครับ
อุ้ยเขาครัวพี่น้อง
นี่แหละครับลาบจะสลืมข้าวคั่ว
ครับ
คันบ่ซั่นมันบ่นัว
ครับ
คือจังห้อยทำดำให้ดำหน้าล่ะ
ครับเอ้
คันเฮ็ดนาจะแพงกา
ยเขาครัวก็งามพี่น้องบัดนี้ ใส่กิน3คนก็ใส่3คนกิน4คนก็ใส่4คนพี่น้อง
ครับ กิน3คนใส่3
นี่พี่น้อง
มันกิน4ก็ใส่4
บัดนี้พริก ที่พ่อบัดนี้
ครับผมพริกเขากินทุกคน
เฮากิน4คน
เดี๋ยวนะครับโทษ
4 คนก็ใส่4ซ้อนครับผม
ใส่4คนก็ใส่4ซ้อน
โทษเด้อ นี่มะนาวพ่อ
ครับผม
มะนาวก็งามหอม
นี่ครับ
เลย
โอ้รุ่นนี้สีซ้อนบ่ได้พ่อสีซ้อนบ่ได้รุ่นเนี้ย สีบ่ได้สีบ่ได้อย่าใส่สีไหน
เขาเอื้นว่าซ่อนโต๊ะ
เออบ่ได้บ่แม่นซ้อนบ่แม่นซ้อนซ่า
เออ
ครับ
มันผับพลี
เอ้
ตรงนั้นครับ
ยสีบ่ได้พ่อ
โต๊ะก็โต๊ะโพดเนาะ
เออโอเคโอเคโอเค
โอ้เจ้าก็สอนอย่างไม่กันนะพวกมาให้ก็ได้
ผมตกใจแล้วว่าจะสีซ้อนแล้ว
เอากินสามคน
เอามานี่มานี่พ่อมานี่ อันนี้อีก
โอโจะใส่ยัง
น้ำปลาไปใส่ไปปลาแดกใส่ไป
อืม
ท่านได้ใส่ดิครับผม
โอโตะใส่แล้วพี่
โอ
ค้รับ
เป็นสูตรต้องใส่แบบนี้ก่อน
หอมก็ใส่ครับใส่แหน่ผดเนาะ
โอ้ยใส่สมเหนียสมหนัง
มา
เบิ่งเนี่ยพี่น้องน้ำปลาซื้อเมื่อวานนี่ไหม
กลิ่นหอมห่วยๆๆๆเลยครับ
เค็ม
เค็มเค็มเค็มเค็
เค็มเค็มตัวเองใส่เข้าไปครับผม
มเค็มอีกสิใส่โอ้ ย
เนี่ย
เขาว่าพ่อปอมใส่น้ำปลาหลายโพด
แม่น
อันนี้
ระวังเด้อ
เออ
ใส่น้ำจังหน่อยนะครับผม
นี่พ่ออันนี้ใส่บ่
ไอ้น้องเกลือ
นี่เด้อันนึงเนี่ยนี่เด้
ใส่ครับผมใส่
ใส่บ่
ใส่ครับผม
นี่ปลาแดกจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ
ครับผมใส่ครับ เค็มอีกแล้ว
เค็ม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 
โอ้ยกินนี่เขาดัง
เป็นอย่างมันสิเค็มกระดอกกระเดียแต่ตรงนี้
เขาใหม่ๆเบิ่งนี่เนาะจำเป๊ะ น้ำบะขามเปียกพี่น้องวันนี้
นี่ครับ โอ้ยสมเลยสมดี
พี่น้องเห็ดลาบเห็ดก้อยมันต้องมีสมแน่
ครับ แม่นครับ
ครับผม
ลาบคนบ่สมมันก็บ่แซ่บบ่นัว
มันบ่แม่นก้อยงัว
ครับ
บัดนี้ บันบอ
ครับ
บันดุง
บ่
บันดุงบันดุงบันดุง
บันดุง
มันยังก็สร้างนะครับแต่ว่าเบิ่งนี่ว่าเป็นของเพิ่นแหละครับ
บลบือ
อ๋อทางบ่อระบือก็มีเนาะบ่ต้องไปไกล
บลบือก็มี
ใส่เข้าไปครับ
ยกขึ้นพ่อยกขึ้นสูงๆอุ้ย
เฮีย
สุดยอด
ว่าเป็นสายฝน
ใส่เข้าไป
เดียดอุ้
นี่
ย เอา
เอาอย่างน้อยกันเนาะ
พวนเราจะได้เว้าเนี่ยมันใส่อย่างเดียวเด้อ
จึงถึงพริกถึงขิงตัว ใส่เข้าไปครับผม
พักเข้าไปพี่น้องนำเข้าไป
โอ
เอาเหนียว
พักหนึ่ง้
ต้องเฮ็ดจั่งซี้ก่อนบ่พ่อ
ถ้าแม่นครับผมเขาถ้าใส่ต้มนู้นนะครับ
แต่ว่าพอปลอมนี่พี่
ครับ
เราปรุงทีเดียวเลยเด้
แม่นๆๆสังเกต
ปรุงทีเดียวเด้สังเกตเบิ่งเด้อพี่เด้อ
ที่ผมมาเนี่ยถ้าพ่อบอกเฮ็ดกับข้าวคือจบเลย
ครับ
บ่ได้มาอันนี้เนี่ย
เออบ่ต้องมา
คือเราใส่พอดีเลยนะ
เนี่ย
ครับ
อืม
ลังเทื่อก็เค็ม
แซ่บหมด
<laughs> เพราะว่าเขาเป็นสายเค็มอยู่แล้ว
โด
แต่ก็ไปครับคนครับผมคน
คน บุ้ยมา
นี่ครับ จะสว่าลาบงัวเด้อพี่น้องนี่ลาบปลาคั
อ๋อมาได้หลายเดี๋ยวพี่น้องมึงเนี่ย
กคักเลย
ให้มันเป็นตอนโคโลคีรีน้ำนี่
ว่าสิมีปัญญากินบ่ล่ะนะ
เดี๋ยวดมกินนะพี่น้อง
แม่นแท้ครับผมนะ
แมนแล้วบัดนี้พี่อีหลีดังพอปลอมนี่ก็บักลังนี่จักไปเป็นไผเลย
ห้วยพวกดังดีก็ดังหมาพุ่นนี่
แข่งกัน <laughs>
ไปซิมหน่อยๆนิดๆเขาเจ้าเอิ้นว่าคันผู้ใดซิมหน่อยซิมนิดหลายเขาเอิ้นคนขี้ที่
เหรอ
เอานะเพราะว่าคนจีที่บ่กินแบบคนบ่อึดบ่อยากกันนะ
นี่ล่ะเขาเอิ้นคนขี้ห่าง
นะ
ไปก็ไป
โอ้คนขี่งางฮ่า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 มุกไป เสียบ่วะ จักนิ้ว
นี่
นี่ ป๊าดปรุงแล้วพี่เนาะ
ปรุงแล้วครับผม
เดี๋ยวผมบกยกฟ้าหม้อออกให้เฮ้
ได้เลยเด้บัดนี้
ย
ใส่หอมเด้
ใส่หอมหน่อยเนาะ
อืม จอด
ครับ
มันได้อะไรอลังการเด้
กินโอ้ย ตุ๋นจนเนื้อ โอ้เนื้ออ่อนเนื้อนุ่มหมดเลยพี่แม่นครับพี่
โตมันใหญ่เด้ เราต้องต้มแบบให้เนื้อมันอ่อนกระดูกอ่อนงามเด้
ครับ ครับ
ซิมเบิ่งเด้บัดนี้
ปรุง
ซิมส่ำนี้ก็พอแล้วเนาะ
แม่นพี่แม่น มันหลาย เอ้ยเป็นไงพี่ยกโป้ไปเอาหาอยู่หากินครับผม โอ้นะพี่เนาะ
นี่แหละครับผม
น่าอยู่น่ากินเนาะ
ฝีมือพ่อปอม
ถูก
เอ้ยหอมห่วย พี่น้องเอ้ยอยากให้มากินนำ
เคยได้กินมั้ครับปีนี้
เฮ้ย พู้นน่ะ
กินข้าวรอบดึกเนาะพี่เนาะเอ้ยปรับไฟก่อนพี่น้อง
เอ้ย ต้มนี่เนาะ
ครับต้ม
สุกแค่สุกเลย อย่าไปสุกๆดิบ
แล้วครับ นี่แล้วต้มเลยบัดนี้
พี่น้องตักใส่
เทียใส่รถ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดี๋ยว
มันจังจังคักอีหลี
มึงเนี่ย
ฮ้อนก็ฮ้อนคัก
โอ้หัวปลาไหมพี่หัวปลากายมาครับผม
ครับ หัวปลากาย
ต้องตักตอนลงก่อนดิ
นี่แหละ พี่น้อง พู้นน่ะ
เอา
หลานตัวใหญ่
เบิ่งอายหุ่นอยู่บ่นี่ฮ้อน
เท่เด้บัดนี้
เอ้ยพี่น้องเบิ่งเลย โอ้โห
โอเค
บัดนี้มาพี่น้องหาอยู่หากินน้ำกันละผม พี่อุดแนวยืนแนวกินเฮากัน
เออ
แล้ว
สุดยอดครับพ่อ
เอาแนวกินได้พอ
เป็นไง
ลาบปลา ลาบสุกเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้ออาจสิผิดแปลกจักหน่อย
สดเลยแม่นบ่พ่อ
บ่ได้กว่าที่เขา
นี่พอ
กินจะคำแหน่ทางใน
พู้นน่ะ
ขอแหน่ติ
ก็ได้ ลาบสุกลาบดิบก็กินคือเก่าล่ะครับผม นี่
นี่พี่น้องเรือเดี๋ยวก็ไปพ่อเฮา
แต่เข้าไปครับผม
เบ้ยพ่อ เดี๋ยวก็ไว้พ่อบักกระโดนใช่พ่อใบกระโดนเฮาไหม
อืม
เออนี่ของเราพ่อเรามักตัวพ่อ
พู้นน่ะ จั่งซี้ล่ะของแท้
ข้างหลังก็มีบอลพร้อมพี่น้องเอ้ยบ่ตายยัง
ปลากระโดนนี่ บ่แม่นว่าจะเก็บหากินหาได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับฮอดเวลาจังได้ดิ
พี่วุฒิครับ ครับ อัดเข้าไปพ่อ ทอหน้าห้าหน้าหกก็ว่ากันไป
ได้ใจครับแซ่บคักพ่อ
เฮ้ ยนี่ พี่น้องกะเมื่อนี้กะมากินข้าวนำทีมงาน ลูกเต้าหรือว่าพอถิ่นฐานบ้านเกิด
อืม
ที่บ้านเฮานี่ละ ก็มีแต่ความสนุกสนานเนาะพี่เนาะ
ครับผม
เนี่ยพี่สุดใจสดฮ้อนๆบู๊พี่เป็นไงรสชาติไหม
อืมเว้ายาก
แซ่บนะพี่เนาะ
คันว่าบ่แซ่บก็บ่แม่น
<laughs>
อยากให้มากินนำกัน
ครับ วันนี้ก็พี่สุดใจบอกเพราะว่าพ่อปอมเพิ่นกินข้าวกินน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
ผม
ครับ
คือตอนนี้มันกินข้าว
โอ้
บ้านสวนเนาะยามคืนเนาะโอ๊ยอากาศเย็นๆ
กินข้าวบ้านสวน 2-3 ทุ่ม อากาศเย็น
ก็กินทำมันเกิดเขาก็กินสิล่ะครับผม
ครับ
อากาศเย็นสบาย
บ่ได้อยากคือกินครับบ่กิน
ไฟก็อยู่ข้างๆพ่อ
ครับผม
อุ่นดีเด้
อื
ว่า
อ นี่แหละเขาว่าโต้ลมหนาว อากาศสารคามเย็นคักเลยเด้อครับตอนนี้พี่น้อง
คักแล้ว
พี่ ผมกับคนสารคามเนาะ
อืม
บ่ได้พ้ออากาศหนาวจังซี่หลายปีแล้วเด้
แม่นผมว่าผมมาเล่นนำก็บ่ขนาดนี้เดะ
บ่มีเด้ บ่มี
แต่ปีนี้มันสุดยอดเลยอะ
ถ้ามีโอกาสผมเขาเจ้าว่า
ครับ
ถ้ามันหนาวหลายฮอดปีหน้าฟ้าฝนสิดี
อ๋อเป็นจั่งซั้นบ่
อาจสิแม่นอยู่เดะ
อากาศเย็นสบายนี่นะพี่
อาจสิมีเดะ
เฮ้ย ผมว่ามันเปิดแอร์นอนพุ่นได้เดี๋ยวนี้
แม่นครับแม่น
เพราะว่าเว้าก็เว้าเนาะพี่น้องเนาะผมเป็นคนที่ขาดแอร์บ่ได้นะยามนอนนะ กะสิมีคนประเภทผมนี่หลายอยู่ดอก
หลายเนาะ
ครับหลายอยู่แต่ว่ามามื้อนี้นี่ ห้วยเปิดแอร์ก็ตัดครับ เพราะว่าอุณหภูมิมันเย็นก็แอร์ไหม
มันหนาว
เมืองนะพี่น้องเอ้
เรื่องว่ามันหนาว
ย
ถ้าเย็นบ้านนอกเรามันสิเย็นเข้าแบบเย็นสบาย
เย็นสบายครับ
มันบ่คือเย็นแอร์เดะ
เย็นแอร์มันสิได้ห่มผ้า
อื้อฮือ ห่มผ้าหมุนแล้ว
เป็นเย็น ครับผม
อันนี้เขาก็เอิ้นพี่น้องมากินนำกันเด้อครับ ผู้บ่กินดิบก็บ่ต้องจำเป็นว่าสิกินดิบ ผู้กินสุกก็คือกินสุกไปเด้อครับผม
ครับ
นี่ครับ ลาบสุก ต้มสุก
ครับผม
สะออนแรง
แม่ท่วงเพิ่นก็ยากอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ว่าล่ะพี่น้องแม่ท่วงเพิ่นก็แม่บ้านกินกับข้าวกับน้ำมาแล้วก็ เดี๋ยวจะสิมากินน้ำกันดอกพี่น้องก็สิเห็นพร้อมหน้าเฮียงตากันนี่ละ
ครับผม
ครับซึ่งนี่ก็พ่อปอมกับพี่วุฒิพี่สุดใจก็
ครับผม
คือตอนแล้วหิว
โอ้พี่มาอยู่ด่วนแล้ว สิเป็นคนบัดดอนดู
ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว
เสือกับตัวน้อยเขาเสือนบ่ได้กินข้าวนำคนแม่นบ่
มันนั่นมันหด
<laughs> กินกับแบกมันกินน้ำเนี้ยเห็นว่าก็เลยเนาะเสือ
คนบ่ได้ว่ากัน ผู้ใดกินแซ่บกินนัวก็สบายใจไปเลย
เสือมันหด
ท่าน
บ่ได้ว่าแต่อุดเด้อครับผู้อื่นก็
ลู
ผู้ใดบ่อยู่ได้ก็อยู่นำกันไปจังซี่ล่ะครับผม
กเต้ามาเยี่ยมมายามหรือว่าพี่น้องเฮามาเยี่ยมมายามท่านกินแซ่บ มันก็กำลังใจผู้หานี่
โอ้
พ่อปอม สบายแล้วแม่นบ่หามาก็กินนำกัน
ครับ ครับ
ผมก็ได้อานิสงส์เลยล่ะผม
อา
คันบ่กินอย่ามา
อืม
อา
ตื่นเช้ามาพ่อปอมพาไปหานั่นหานี่ โอ๊ย มันมีความสุขหลายครับ
ครับ นี่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่า คนอีสานนี่น้ำใจงามงามเด้
ครับ น้ำใจดีครับ
น้ำใจหลายครับ
ก็ต้องหาเด้อครับ
ครับ
หาแล้วจังเฮ็ดอยู่ให้กิน
ท่านไปไสก็ว่าคนบ้านเดียวกัน
ครับผม
อืม
เออแปลกอยู่เด้ คนบ้านเดียวกัน ครับผม พี่วุฒิ
ครับผม
ป้าถั่วแม่กินข้าวแซ่บบ่ฮะเบิ่งแน่เลยตรวจแม่ผมบ่ได้แม่
ที่แล้ว โคตรแซ่บเลยครับมื้อนี้
ตั้งแต่พี่วุฒิมา พี่วุฒินี่พี่ขึ้นพี่ขึ้นพี่น้องแต่ว่าแม่ผมจอยลงจอยลง
มีผู้กินแทน
มีผู้กินซอย
ผมนำอย่างเดียวบ่พ่อปอม
เออพ่อเป็นไรมื้อนี้แนวอยู่แนวกินเฮา
มาสิเบิ่งว่า นี่สิพูดอยู่
สิกินท่าจนว่าลิเวอร์พูลเตะเลยแม่นบ่พ่อ
คือว่าล่ะพี่น้อง
นะครับ
พ่อปอมกับพันละวันจักหน่อยธรรมดา
คนเฮานี่ต้องเบิ่งดิ
ครับ นะครับ โอ้ยเราอยู่ในกินพี่อุ๊ดได้กินแนวกิน เฮ้ยผมว่ามันเกือบสิสู้เมนูเหรอดิ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วยังเหลืออยู่ประมาณ4อัน5อันอยู่เดี๋ยวผมสิอำไว้ว่าผมสิให้พ่อปอมพาไปเฮ็ดหยัง
อำไว้เห็นบ่ ครับ ฝากพี่ฝากน้องเพิ่นตอนมื้อนี้กินข้าวแลงข้าวหยังเฮามื้อนี้
กะ นี่เนาะครับเนาะ
ครับ
กินข้าวก็อิ่มแล้วเว้านัวหัวม่วนกันสุดยอดครับอากาศก็ดี
ครับ ครับ
ก็ขอบคุณ FC ทุกท่าน
ครับ
ที่ติดตามพ่อปอม
ครับ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้า
ครับ
ทุกคนครับผม
ครับผม
กะสุดท้ายนี่กะ กล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม